เดี๋ยวเรามาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้ออกเดินทางมาจากน้ำตกวังก้าเหลืองนะครับ เพราะเนื่องจากว่าสถานที่คนแน่นไปหมดนะครับ วันหยุดยาว เดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางนะครับ 2089 นะครับ วิ่งตรงไปนะครับ ยังจุดหมายที่เราจะไปในวันนี้ครับ ก็คือบ้านท่าลิดนิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ ปกติถ้ามาจากบ้านผมเราจะไปเข้าทางฝั่งหาดเล็บยาวนะครับ ตรงนั้นมันจะมีห้องน้ำด้วย ก็เดี๋ยวไปชมกันครับ ใจจริงตอนแรกผมตั้งใจครับว่าจะไปหมวกเหล็กนะครับ แถวแถวดงพญาเย็นหรือแถวแถวพวกกุ้งแคมป์พวกอะไรเงี้ยครับที่มันมีลำธารนะครับ แต่ก็วันนี้อากาศร้อนจริงๆครับ ก็คิดว่าขับรถน่าจะเพลียอยู่แล้วก็เลยลดความเหนื่อยลงครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ไปวันหน้าดีกว่า วันนี้เราไปหาร่มไม้ครับผูกเปใต้ร่มไม้กันนะครับ ว่ามันจะมีที่ให้เราไหม แต่ก็คิดว่าวันนี้คนก็น่าจะเยอะนะครับที่นี่เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวด้วย คงจะเหมือนที่น้ำตกวังก้าเหลืองนะครับ ถึงแล้วครับจุดชมวิวบ้านท่าลิด พอเข้ามาถึงสถานที่ก็เริ่มเห็นฝูงชน people นะครับ โอ้มากัน ก็ถือว่ามีแล้วนะครับวันนี้ มีทั้งบิ๊กไบค์มีทั้งชาวแคมป์นะครับ รถเท่ๆเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ผูกเปกันนะครับ จะมีให้เราผูกเปตรงไหนได้บ้างครับ ใครนะครับวันหยุดว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่ แต่วันนี้สภาพอากาศค่อนข้างร้อนเลย แล้วก็ ทางอุตุนะครับ ก็พยากรณ์แล้วว่าช่วงนี้จะมีฝนนะครับ อาจจะเป็นพายุลมนะครับ ก็ ลองเช็คพยากรณ์กันมาก่อนนะครับ แถวนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปขี่ไปเรื่อยๆนะครับ เลาะดูไปยันนู่นนะครับ หาดเล็บยาวนะครับ น่าจะมีนะครับ แล้วก็ใกล้ห้องน้ำด้วย มีร้านค้านะครับ ขายน้ำ ขายอาหาร ตรงนั้น ตอนนี้ก็หาต้นไม้นะครับ ที่มันจะผูกเปได้ก็ เชือกที่ผมเตรียมมามันน่าจะสั้นไปหน่อยก็ต้องหาต้นไม้ที่มันใกล้ๆกันนิดนึง จริงๆตรงนี้เข้าท่าเลยครับ วิวดีด้วย แต่ว่าพอดีด้านหลังนะครับ พี่ๆเขาเปิดเพลงกันดังนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อ
ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่ เขื่อนนะครับ ท้ายเขื่อนท่าลิศสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยที่เดิม ที่คนเขาชอบมาเที่ยวกันนะครับ ก็อันนี้ผม ได้โลแล้ว เดี๋ยวจะลองผูกเปด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะได้ กล่อง power box ตัวนี้นะครับ ว่าผมเอาของอะไรมาบ้างในการกางเต็นท์ กับเจ้ามอเตอร์ไซค์ PG1 นะครับ แต่รอบนี้ไม่ได้เอาเต็นท์มาเพราะว่า เมื่อวาน ว่าจะไปนอนบ้านเพื่อนแล้วเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยกางเกงเป้าแตกก็เลยเปลี่ยนแผนกระทันหัน เมื่อกี้ก็ไปน้ำตกวังก้านเหลืองมาคนเยอะมาก ไม่มีที่ลงเลยกะว่าจะไปถ่ายรีวิวที่นั่นนะครับ ก็ลืมไปว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด วันนี้ตรงนี้ ท้ายเขื่อนท่าลิศคนก็เยอะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยมีหลายเต็นท์เลยที่มากาง ก็โอเคครับ เดี๋ยว เรามาดูนะครับว่าผมเอาของอะไรมาบ้างนะครับสำหรับไอ้กล่องใบนี้นะครับ ว่ามันจะพอตั้งแคมป์ไหมเดี๋ยวผม ผูกเปกันนะครับ เพราะว่าอยากลองผูกเปด้วย ยังไม่เคยผูกเป อาจจะ พักผ่อนที่นี่สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้าน ไปทำงานต่อ โอเคครับ ผูกเปเสร็จแล้ว การผูกเปครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเรานอนเล่นที่นี่แป๊บหนึ่งมาครับ เรามาดูกล่อง power box กันว่า ผมเอาอะไรมาบ้าง เปิดกล่อง นี่ครับ อันนี้จะมี โต๊ะ กล่องพับได้ แล้วก็มี ที่ใส่น้ำหรือใส่น้ำแข็งใส่เบียร์ อันนี้เป็นเสื้อผ้าเมื่อวาน มีแก๊ส กระทะเตามินินะครับ นี่ power bank พัดลม อันนี้ แล้วก็เสา tarp แต่ tarp ไม่ได้เอามา อันนี้สมอบก ครับ แล้วก็นี่เตาปิ้งย่าง พับได้ อันนี้ เก้าอี้ อันนี้ก็จะเป็นชุด อุปกรณ์ไฟ นะครับ ยามค่ำคืน อันนี้ก็จะเป็น ชุดเครื่องปรุง ประกอบอาหาร ครับ นี่ก็เป็นแผ่นรอง ที่เปิดกระป๋องเบียร์ หัวฟู่ อันนี้ก็เชือกทาร์ป อันนี้ก็เสาไฟเสาตะเกียงนะครับ แล้วก็ กาวชีส แล้วก็ ที่เติมลมฉุกเฉิน ที่เปิดเบียร์ อันนี้ไม้ปิ้ง ก็หมดแล้วครับ ประมาณนี้ จริงๆก็จะมีแก้วด้วยนี่ครับแบต ตัวนี้ 15 แอมป์นะครับ ระบบก็ง่ายๆแค่นี้เลย ไม่มีอะไร แบตก็ประกอบ เอานะครับตาม YouTube อันนี้ประมาณ 15 แอมป์นะครับ เพียงพอสำหรับการชาร์จไฟชาร์จมือถือชาร์จกล้องนะครับ ก็ ใช้พัดลมได้1คืนประมาณนั้นครับสเปค ของก็มี แบบนี้แบบนี้ เท่านี้ครับ แค่นี้ก็ ออกแคมป์ได้แล้ว ส่วน ก็จะเป็นเต็นท์ กับ แผ่นรองนอนครับที่ผูกไปที่เห็นตามคลิป แต่อุปกรณ์หลักๆคร่าวๆก็มีแค่นี้เลยครับ โอเคนะครับ วันนี้ตั้งใจจะไปเล่นน้ำตกอดเล่นน้ำตกเลย วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ก็ มันมีพื้นที่ตรงนู้นที่คนเขามากันเยอะๆ ตรงนั้นก็ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเพลงเสียงดังนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่ก็เลยหนีมาอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็ร้อนเหมือนกัน แล้วก็คงจะอยู่สักพักนึง ก็คงจะกลับนะครับ อันนี้ก็มารีวิวตามที่เพื่อนๆขอกันมานะครับในคลิป ก็ คงไม่มีอะไรแล้ว ท้ายเขื่อนมาเที่ยวได้นะครับ ตรงจุดที่ผมอยู่เนี่ย ตรงทางลงโค้งแรกเลยครับ เขียนว่าจุด กลางเต็นท์ หาดเล็บยาวนะครับ มันจะมีห้องน้ำถ้าใครจะมากางเต็นท์ที่นี่ เพราะคนที่มากางตรงนี้เขาก็น่าจะ อาศัยว่า มีที่ เข้าห้องน้ำนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับ วันนี้เห็นมีหลายเต็นท์หลายแคมป์มาตั้งแคมป์กัน ส่วนผมก็เดี๋ยวลอง test นอนใต้ต้นไม้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ EP ต่อไปว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แต่ EP นี้แบบ คือใจจริงตั้งใจจะไปเที่ยวชัยภูมินะครับ แต่ก็ ตั้งใจจะไปเขาค้อ แล้วก็แวะไปหาเพื่อน แล้วก็ไปถ่ายคลิปตกปลากับเพื่อนนะครับ แต่ผิดแผนไปหน่อยเมื่อคืนเพราะกางเกงเป้าแตกเนี่ยทำท่าจะแตกกันเนี่ย เยอะอีกนะครับ เฮ้ย เกงไม่ดี ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ค่อยหาซื้อเอาใหม่ ก็ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ